สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีผู้จัดการเล็กครับอีก 2 คันนะครับ
บสวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้หนีไม่พ้นกับ
ครับผม
isuzu สยามซิตี้อีกแล้วนะครับ
ใช่ครับอีซูซุสยามซิตี้นะครับก็มาจัดโปรนะครับกับร้านนักกมลการยางประจำเลยนะครับ
ครับ ครับผม
และคันนี้นะครับเป็น FC นะครับจากประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็น
อ๋อ
1.9 Phantom สีขาวมุกนะครับ
ครับ แต่รู้สึกว่าคันนู้นจะท็อปเลย
ตัวนี้เป็น 4 wheel นะครับขับเคลื่อน4ล้อ แต่ว่าตัวนี้เราจะแต่งสไตล์พวกเศรษฐีดูไบเลย
ครับผม
เป็นแนวทางการแต่งรถให้กับลูกค้าได้ชม เราแต่งอะไรกันไปบ้างนั้น เดี๋ยวชมคันแรกเลยครับ
มาครับมาดูคันนี้นะฮะแน่นอนว่าผู้จัดการเล็กนะครับ
ครับ
จบ ล้อเวนอม5นะครับ
ครับ
ตัวล้อเบาจากเลนโซ่เลยนะครับเหมือนเดิมอยู่แล้วของดีแน่นอนนะครับแล้วก็รัดด้วยยางโตโย ST3 นะครับ265 10 18 ญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับ
ครับแล้วก็
จับทรง
เซตของช่วงล่างเดี๋ยวเราดูเลยนะครับ
ไหนครับ เป็น Profender อยู่แล้วนะครับคันนี้ช่วงล่างเต็มมากๆนะครับกับปีกนกปรับองศานะครับลูกหมากกันโคลง KM นะครับแล้วก็โช้ค Queen Series ปรับ 16 ระดับพร้อมโหลด 1.5 นิ้วด้านหน้านะครับ
ครับผมและด้านหลังแล้วครับ
ด้านหลังนะครับก็เป็น Piggyback Sub Tank นะครับปรับ 8นะพร้อมสปริงโหลด
ครับ
2 นิ้วนะครับ
ครับ
ของ Profender เหมือนกัน ชุดนี้แบบจบๆเดี๋ยวให้ตากล้อง
ช่วงล่างแบบแน่นๆจบๆเลยนะครับ
ใช่ครับ จบเลย
แล้วก็จริงๆวันนี้เราเตรียมสั่งคิ้วล้อดำด้านไว้แล้วแต่ว่าของหมด
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราค่อยมาเติม
เดี๋ยวไปติดตั้งให้เพิ่ม
ถูกต้องครับ
ไม่ต้องห่วง
แล้วก็ดูจากด้านบนนะครับ
จะมีแรป
เรามีการแรปหลังคานะครับด้วย
ถูกต้องครับ
ฟิล์มนะครับอันติเมตอย่างดีเลยนะครับก็คือคุณภาพสูงไม่ทำลายสีรถนะครับ
ใช่ ใช่ครับ มาดูคันนี้กันบ้างครับ
ครับผม
ผมชอบมากเลยกับทูเล่แหลกหลังคาด้านบน
ครับ
สวยมากนะครับก็ใครที่ชอบทรงนี้ผมว่าแบบ camping ครอบครัวแบบยางพร้อมลุยกับโตโย RT ตัวนี้
ครับผม
สวยมากก็เป็นล้อเวกนะครับขอบ 20 แล้วก็เป็นโตโย RT ขอบ 20 เหมือนกันนะครับคือทรงนี้หล่อมากช่วงล่างก็เป็น
ครับ
Profender เหมือนกันนะครับ ให้ดู
แน่นๆเลยนะครับสไตล์แบบแน่นๆหนาๆลุยๆเลยนะครับ
Queen Series ปรับ 16 เหมือนกันนะครับโหลด 1.5 ด้านหน้าใครที่อยากใส่ยางเบอร์นี้ก็โหลดได้นะครับอันนี้คือโหลดให้ดูเลยว่าได้แน่นอนโช้คหลังก็เป็นตัวเดียวกันนะครับแต่คันนี้ก็จะมีชุดแต่ง
ครับผม ครับ
อะไรไป
ก็คือทั้งสองลำเนี่ยให้เห็นถึงสไตล์การแต่งก็คือตัวนี้สายซิ่งนะครับตัวนี้ก็คือสายลุยๆ
ใช่ครับ ลุยหน่อย
นะครับออกแนวดุดันหน่อยก็คือไม่ว่าลูกค้านะครับจะชอบสไตล์ไหนเนี่ยอีซูซุสยามซิตี้จัดให้ได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม ครบจบแน่นอน
ซิ่งหรือลุยนะครับแล้วก็ลูกค้าที่สนใจก็ทักมาที่
ครับ
Facebook ของ Isuzu สยามซิตี้
ครับ
ทุกสาขานะครับและสาขาที่ผู้จัดการเล็กอยู่ก็คือลำลูกกาคลอง 4 02 994 5610ถึง9นะครับเบอร์โทรผู้จัดการเล็กก็คือ 085 486 7825 065 142 6969 เรามีโปรดีๆ จัดโปรให้กับลูกค้านะครับ อันนี้คือของคุณนิลาวันนะครับ
ครับผม
FC จากประจวบนะครับ แล้วก็มาทำที่กมลการยางแล้วก็น้องปอนก็ดูแลเป็นอย่างดีนักกมลก็ดูแลเป็นอย่างดีนะครับ
ครับผมก็ฝากไว้นะครับ หรือใครมีข้อสงสัยนะครับ ชิ้นไหนก็สามารถโทรมาสอบถามทางร้านก็ได้นะครับ 0819278816 เหมือนเดิมนะครับ หรือใครที่อยากออกรถพร้อมแต่งหล่อๆแบบนี้นะครับ
ครับ
จบที่ผู้จัดการเล็กได้เลยแน่นอนอยู่แล้วของดีทุกชิ้นครับรับประกันวันนี้ก็ไปก่อนครับ
ครับผม ครับ
ไม่ยาวมากเนาะโอเค
พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ